การพนันภัยที่กำลังระบาดสุดๆในโลกออนไลน์เพราะมูลค่าความเสียหายหลายหมื่นล้าน บางคนแม้ไม่เล่นพนันก็ยังถูกหลอกให้โอนเงิน เพื่อให้โจรไปปั่นยอดให้ แรกๆอาจจะได้กำไรจริง แต่พอลงทุนมากขึ้น คนปั่นให้ก็หายทันที หากเราพบเจอโจรในคราบนี้ ไม่ว่าจะเชิญชวนให้เล่นพนันออนไลน์ หรือรับปั่นยอด ให้รีบเก็บหลักฐานต่อไปนี้ค่ะ 1. โพสต์เชิญชวนให้เล่น หรือลงทุนปั่นยอดพนันออนไลน์ 2. ช่องทางติดต่อที่ต้นโพสต์แจ้งไว้ และ 3. ข้อมูลที่ระบุตัวของผู้โพสต์ จากนั้นนำหลักฐานทั้งหมดแจ้งความได้ที่ thaipoliceonline.go.th รับรองว่ามิจฉาชีพนักพนันไม่ทราบแน่นอนว่าใครเป็นคนแจ้งความ นอกจากนี้สิ่งที่ควรระวังก็คือการถูกหลอกเปิดบัญชีม้า โดยเฉพาะบรรดาเด็กๆ ที่มักถูกชักจูงจากเพื่อน หรือคนรู้จักได้ง่าย เพียงแค่ต้องการค่าตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ เพื่อไปซื้อขนมหรือเติมเกม หากรู้ตัวว่าถูกหลอกเปิดบัญชีม้า ก็ควรรีบติดต่อธนาคาร เพื่อขอปิดบัญชีเลยนะคะ เพราะเราในฐานะที่ชื่อเป็นเจ้าของบัญชี สามารถทำได้โดยไม่มีความผิดใดๆ แต่หากปล่อยให้โจรนำบัญชีที่เป็นชื่อของเราไปใช้ เมื่อนั้นแหละค่ะ จะโดนกฎหมายเล่นงาน ทั้งจำคุกและทั้งปรับเงินอย่างแน่นอน